สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา
ผลแห้งออกดีเด้อ
family นะคะ มาดูผลงานนะคะวันนี้
อืม
มาดูผลงานกันนะคะ
แห้งออกดี
เออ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 
มันในผลตัวนี้
ประมาณสองอาทิตย์เนาะที่เขาอัน เพาะเม็ดมัน
อืม
นี่เด้อค่ะ มาเปิดเบิ่งผลงานปาด เออกองไว้ก่อนเบะ บางต้นก็ยาวแล้ว
อืม
โอ้เต็มมือยาเลย แยกออกก่อน อันนี้อยู่ในทางพิงเต็มไปเบิดเลย เพิ่นบอกว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเข้าเอาไปสองอาทิตย์เนี่ย นี่นะคะเราจะปลูกกันนะคะ ไปซื้อถุงดำมาเรียบร้อยนะคะ เครื่องโลถุงดำ เออเคี่ยว คากบ่เบะ คากบ่บัดนี่สิได้ปลูกแล้วได้บัดนี่เออ
อืม
แยกงอกมันออกก่อน โอ้เต็ม เออเอาออก
มันอวยหนานขึ้นบนข้างบ่
ยาวโพด
อืม
จริงๆเดี๋ยวเราจึงได้เสียบลงได้ป่ะนี่ เออแยกออกก่อน เพิ่นว่าจริงๆมันอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งมันสิเป็นงอกน้อยๆแล้วก็เขาก็จะเสียบลง อันนี้เราก็สิเอาปลูกอีก
มันจะโป่งออกไปทางผุนมันสิล่ามผุน
อืมมันยาวแมน เพราะว่าในคลิปเพิ่นบอกว่าอาทิตย์หนึ่งก็เอาออกไง
มันออกทางผุน
เจ้าวันบ่ปงเหรอเนาะ
เอออันนี้มันก็ปรุงอีหลีเบิ่งทางหน้ามัน
เพาะต่ออ่ะนะฮะแยกออกก่อนเม็ดมันนะ
ตั้งอันกับท่านได้ออกคือว่า
อืม ไปตัดใบตองมาบ่
อืม
มาอื่นวันพระบ่เออเอาออกเลยเบ้ นี่เฮาสิปลูกต่ออีกอยู่นี่ ของ นี่ดิ เม็ดมันออกกันแกเบิ่งอันนี้ไป อยู่นี่นี่ไปนะ
เดี๋ยว
มันออก
ให้เขากัน
เบิ่งเด้อค่ะยาวเบิดละหากมัน พอเฮาโซไว้สองอาทิตย์แล้วดิ ตัวนี้มันสิแนมเห็นเลย ตัวนี้ค่ะพี่ มันยาวมันจนอยากหมุนออกแล้ว
มันเป็นงอกมันอยู่กับอีหละ
อ๋อก็แม่นแล้วเนาะ
มันเป็นหากมันบ่
เห็ดกับมือ หากมัน หากมันได้นี่เบะ โอ้ฝีมือยายพา คักแต่ว่า ตอนแรกนึกว่ามันสิบ่ออก มันบ่มีหูระบาย มันบ่ได้เจาะดากเนาะ ยายลงทุนเอากระปุกปลาแดกมาเด้อมาเฮ็ดเด้อโอ้ คักแต่ว่า
ต้องไปเอาออกแล้วมันมันหลายดิ
ลายบ่เบ็ด
เออ
กระปุกพิเศษแต่มื้อนั้นตัวน้ำเจ้าน่ะกระปุกพิเศษ มื้ออื่นวันพระบ่เบะ
อืม
ไปตัดใบตองมาไว้เฮ็ดนั่น นั่นละโอ้ ใช้เบิ่งอยู่นะทางนั้น เบะเบิ่งอยู่ นั่นนี่โอ้คุณน่ะยังบ่งอกก็เป็นแถบเลย
ยังไง
จังเพาะใส่ตัว พอใส่อันน้อยๆก็ได้ มันจังแกะง่าย ปาดสองอาทิตย์ บานนี้เฮาจิ ปลูกนี่แล้วบัดปลูกนี่แล้วยานมันหักเบิ่งสิหาไม้ตะเกียบมา ปาด เป๊ะมาก เป๊ะปังมาก ปลูกใส่เนาะบัดนี้เบะ จะไปปลูกใส่เนาะบัดนี้ ฮะ
ฮะก็ปลูกเป็นตัว
ไปปลูกอยู่ดินปะออนพุ่นละเด้อ
เนาะ
อันนี้คือข่อยลงทุนตัวนี้แล้วบัดนี้ปะออนก็ลงดินลงแห้ง บัดนี้ละเฮาสิรวยเด้อบัดนี้เฮาขายหมากอันนี้
อืม
ขายอินทผลัมนี่ละ มันมันมันหลายเบะเลยว่ามันแม่นอยู่บ่ซั่นก็แม่นตัวดีเม็ดมัน ย่านถุงบ่พอลองเอาสองสองเม็ดบางถุงก็สองเม็ด บางถุงก็เม็ดเดียว ย่านดินบ่พอ นี่นะคะมาดูหญ้าผ้า โอ้ยมึงเนี่ยค่ะปลูกบ่หวาดบ่ไหวเลยล่ะนี่เจ้าสิไปปลูกอยู่ไสนะเบะ
เออไปปลูกน้ำเดินน้ำหน้าเขา
ปลูกน้ำคันไทนาบ่
เออ
จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ก็ลุ้นกันอีกเทื่อนึง
ออกนั่ง
ให้มันเห็นขาวๆขึ้นมานำเบะ เออมันเห็นสีขาวๆนำ
ครับ
หาเวียกให้ยายเห็ด ไม่เคยต้องลอง
ไม่ต้องไปกินอ่ะ
จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่ไง ว่าหมายจักสิเป็นหมากบ่เป็นหมาก หากมันยาวโพดเพราะว่าอัน เฮาบ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นบอกนะคะ เพิ่นว่าอาทิตย์เดียวนะคะ อันนี้สองอาทิตย์นะคะ นี่เบเอาตัวน้อยๆเอาตัวสั้นๆงอกสั้นๆนี่ปลูกก่อนมันจังปลูกง่าย อันยาวๆไว้นำหลัง อืม เอาตัวหากหากนี่หากสั้นแบบนี้จังปลูกง่ายนี่ นี่นี่แบบนี้งาม อันยาวๆนี่จังว่ากัน เลือก เลือกปลูกก่อน นี่ นี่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  นี่ โอ้เพาะ เป็นฟาร์มเลยค่ะรุ่นนี้ ซื้อดินมาสามถุงยันบ่พออยู่ดอก
ได้ว่าอันหาย
บัดนี้ต้องรดน้ำนะเด้อบัดนี้เด้อรดมือเว้นมือก็ได้ เดี๋ยวให้ดินให้ก่อนบัดนี้
นี่
เรียบร้อยนะคะ
เอาไปเสียบใส่น้ำกระถางที
ดินหมดนะคะตอนนี้ดินหมดนะคะ
อืม
เหลือเป็นซาว ปลูกยากหากมันยาว เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดตามสูตรที่อันใน YouTube เพิ่นบอกเรานะเบะ จริงๆถ้าเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งอย่างที่เขาบอกนี่มันจะพอดีแล้วนะคะ
ยังอยู่สิบเก้าตัว
ปลูกง่ายนะคะรากไม่ต้องยาวมาก
สิบแปดตัว
เดี๋ยวจังผสมดินปลูกใหม่เออนั่นแหละ
มัน มันดีมันพ่วงออก อันนี้
หากยาวโพด ปลูกยากเดี๋ยวมันหัก
อันนี้มันก็จะโป่งขึ้นบ่
ก็รอดูต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ จากการอันเพาะเมล็ดมันนี่ก็งอกเกือบทุกเม็ดจริงๆนะคะ เกือบทุกเม็ดเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่งอก
อันนี้เราก็ไปเอาไว้ตัวมันจะไหน
อืมเดี๋ยวจังหาโฮมไว้
ฝนตกก็หลายเราก็จังเอาผ้ามาปูบังไว้ มันจะไหนเดี๋ยวไปเจนี่
เดี๋ยวจังหาหมองไว้เนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เพราะว่ามัน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัดเขาออกก็ได้ปลูกน้อยๆดีใช่ จะหายมาก